สวัสดีจ้า สวัสดีวันเสาร์จ้า มื้อนี้มีตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งก็สิโรยด้วยผักกระถินนะจ๊ะ กระถิน กระถิน ซื้อมาบ่ทันได้กิน ครั้งแรกที่กิน อู้ น่ากินบ่จ้า เลิกๆ คนมักนะ ผักกระถินแล้วก็จะมีเป็ด ซื้อเป็ดมาครึ่งตัว น่ากินไหม ร้านคนจีน Chinese food. Baby, give me paper towel more, please. More paper towel, please. พี่น้องบ่ได้กินโดน Thank you.
You're welcome.
แซ่บ เช้า เที่ยง บ่าย แครว แซ่บหลายจ้ะ มันเป็ด เป็ดแซ่บ เป็ด จิ้มน้ำจิ้ม แซ่บพี่น้อง Good, good. Want to try?
Nope.
Yum, yum, yum. Why not?
Because I'm not eat that.
แซ่บหลายพี่น้อง ซื้อเป็ด อยากกิน คล้ายๆ เป็ดปักกิ่งบ้านเฮาล่ะ ทุกมื้อเลยจ้ะ ผู้ใดอยู่เวอร์จิเนียบีช ร้านโฟร์ซีซั่น เขาสิเอากับข้าวมาหลาย วันเสาร์ยามมื้อเช้า มื้อเดียว อาทิตย์ละเทื่อ เขาสิเอาเป็ดมาขาย เป็ดสิเฮ็ดแล้วนะจ๊ะเนี่ย เป็ดต้มอะ เป็ดปักกิ่งอะ ที่เขาเอิ้น แล้วก็คนจีนสิไปซื้อหลายหลาย คนจีนก็สิมาซื้อวันอาทิตย์ วันเสาร์นี่ ยามมื้อเช้าหลาย คนจีนเขาสิรู้กันจ้ะ หมู่เพิ่นไปซื้อ มันบอก ก็เลยว่าไปลองซื้อกินก่อนนะ มื้อนี้ว่ามันสิแซ่บบ่ แซ่บ ฮู้หม่องแซ่บแล้วจ้ะ พอดีน้องสามีสิมา จ่งไว้ให้น้องสามีกินนำ ลาวมักคือกัน เออ ผัวบ่กิน <laughs> อาจสิชิมอยู่ เห็นบ่ ร่อนเห็นบ่ค่อยมัก เดวิด
Yes.
Go turn on your cartoon สิลูก
What do I have to?
You don't want it?
I wear new clothes, Mommy. I wear new clothes. Mommy.
Hmm?
I wear new clothes on my arm.
Bring upstairs for mommy, please.
You mean new clothes?
Mm-hmm. Everything.
All?
Mm-hmm.
Are you mask?
Yeah.
And your shirt?
Mm-hmm.
On the head to faces?
Mm-hmm.
And your shirt and the white one?
Mm-hmm. Yeah.
That's it?
Mm-hmm. แซ่บแฮงพี่น้อง บ่ได้กินโดน
That's it?
Yeah.
It's easy, easy.
Mm-hmm.
Right?
Mm-hmm.
Hey, have to be ready.
Mm-hmm.
Hey, you have to be ready.
แซ่บหลายพี่น้อง บ่ได้กินโดนเนาะ ฮู้ละหม่องแซ่บ อันพ่อใหญ่เจ้าของร้านคนจีนบอกให้ซื้อเป็นโตโลด เพิ่นว่ามันยกกินผู้เดียว ก็เลยว่าซื้อเครื่องโตนี่ล่ะ แล้วงวดหน้าซื้อเป็นโต <laughs> เป็นโต 27 เหรียญเด้พี่น้อง เดี๋ยวซื้อเป็นโตงวดหน้า ทีแรกเฮาก็อยากซิมก่อนตั๊วเนาะว่ามันแซ่บบ่ แซ่บเฮาจั่งซื้ออีก ก็แซ่บ ถูกใจ หากินได้แล้วบัดนี้ เป็ดปักกิ่ง เฮ้ย โทรไปบอกหมู่อยู่ บ่ต้องไปหาซื้อกินไกลเลย คันใกล้บ้านเฮามี เพียงแต่เฮาบ่ฮู้ หมู่แนะนำ ฟิน แซ่บ มื้อนี้ไปซื้อของเบิด 400 พุ้นพี่น้องเอ้ย 400 เหรียญ บ่แม่นธรรมดา บ่แม่น 200 เด้อจิน ซื้อเนื้อมาไว้ แซ่บแซ่บ ใส่ผักกระถินมัน โดนๆ สิได้กินผักกระถินพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่ง เห็นบ่ ป้อมผักใส่แบบนี้ แซ่บหลาย โอ้ย ผักกระถิน <laughs> Okay?
Yes.
You have new one, big one over there. Eat this one first, okay?
Okay. There's no Jello?
You still have. Remember we buy the day?
Yes. I want to get this one first. I want to get this first and the new one.
Okay. Eat first. เจโร่ละค่ะ ไปหาน้องข้างบ้านมาหั่นเด็กน้อย
Jello. Jello.
น่ารัก น่ารัก เด็กน้อยผู้หญิง เว้าเป็น เป็น ซื้อหยังมา ให้ลูกเราไปต้อนเขานำ
Scissors, where are you? I need scissors.
เอาไปเนี่ยลูก the green one, you see?
Yes.
Go get it. แซ่บหลาย
Sausage.
แครว ผักที่มีประโยชน์สูง เอาลอง baby.
Mommy.
ครับผม
Look.
Yummy.
โอเค
Hey!
กินขาเป็ดก่อนนะจ๊ะ ขอสักขานี่ เดี๋ยวสิจ่งไว้น้องชายสามีกินนำ ลอนมัก กำลังเดินทางมา เป็ดปักกิ่งพี่น้อง <laughs> แซ่บขนาด แซ่บคักพี่น้อง
Can you give me the new one now?
อ๋อ
Yay, the new one. Yay, yay.
กินเจลโล่อีกว่าซั่น What color?
Huh?
Green?
Orange.
แซ่บหลาย Is it good? โอเค อิ่มแล้วจ้า มื้อนี้ มื้อนี้ส่ำนี้นะจ๊ะนะ เว้าฟังว่า เป็ดปักกิ่งมีขายทุกวันเสาร์ เดี๋ยวจะมาบอกว่า มีขายทุกวันเสาร์ อยู่ Four Seasons นะจ๊ะ ไผอยากไปซื้อไปถามเอานะจ๊ะ ครึ่งโตประมาณ 17-18 เหรียญ ถ้าเต็มโต 27 เหรียญ โอเคจ้ะ แซ่บของเขาอยู่ กินกับตำบักหุ่งสุดยอดเลยมื้อนี้ โอเคจ้า บ๊ายบาย
Mommy.